โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะมาพบกันนะคะใน อี พี ที่สองนะคะ สืบเนื่องจาก อี พี แรกนะคะ อี พี แรกก็จะเป็นเรื่องทั่วไปนะคะว่า วิธีผิดๆหรือว่าวิธีที่มันไม่ค่อยจะได้ผลนะคะ ที่นุ่นใช้เนี่ยมัน มันคือวิธีการอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีที่ เอามาใช้แล้วได้ผลนะคะ แล้วก็ไม่กลับไปโยโย่นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการลดที่คุ้มค่านะคะ เป็นการลดที่คุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการลดพุงหรือว่าลดน้ำหนักนะคะ แบบศาสตร์ชะลอวัยนะคะ เราทำยังไงนะคะ หรือว่าทำยังไงนะคะ ให้หุ่นดีแบบไม่โทรมนะคะ แล้วก็หน้าเด็กด้วยนะคะ ก็สำหรับสิ่งนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นหรือความพยายามนะคะ ในการลดน้ำหนักนะคะ คือ รวมถึงผิวหน้าด้วยนี่ จริงๆคือผ่านมาโชคโชนเลยทีเดียวนะคะ คือ ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักแบบ ไอ เอฟ นะคะ คีโตจีนิกนะคะ การอดอาหารออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งแบบผิวหน้าอย่างเงี้ย ในเรื่องของผิวหน้าก็แบบโอ้โหหมดไปเป็นแสนเลยนะคะ ซึ่งวันนั้นก็ได้บอกแล้วว่าในจุดเปลี่ยนนะคะ จุดเปลี่ยนคือการที่เราเนี่ยได้พบกับอาจารย์มีชัยนะคะ อาจารย์มีชัยบอกไว้ว่าการดูแลตัวเองเป็นกับการดูแลตัวเองดีมันคนละเรื่องกันนะคะ เราอาจจะดูแลตัวเองดีแหละ แต่ว่ามันยังไม่เป็นไง อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นมาลองดูแลตัวเองให้มันเป็นสิ มันทำยังไง นะคะ เราก็เลยเอะใจแล้วเราก็เลยแบบด้วยความที่เราทานยามาตลอดใช่ไหมคะ ทานยามา สี่ถึงห้า ปีนะคะ แล้วมันก็รู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็เลยอ่ะโอเคงั้นลองดูนะคะ เราก็เลยได้มีโอกาสนะคะ มาเข้าโปรแกรมนะคะ ศาสตร์ชะลอวัยนะคะ คือเหมือนที่บอกเราทำมาหลายวิธีนี้ เราเราเราทำมาหลายวิธีแล้วนะคะ แล้วทุกวิธีก็แบบมีโยโย่กลับขึ้นมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราก็เลยลองดูตัดสินใจตัดสินใจเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยนะคะ คิดในใจตอนนั้นคือแบบอ่ะทำไม่ได้นะ เดี๋ยวแฉให้ดู <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็โอเคอ่ะไม่ไม่ได้คิดเยอะค่ะ ไม่ได้คิดมากด้วยทำไปเลยนะคะ เพราะว่าเราเราทำมาหลายวิธีมันมันไม่ work คือวิธีเนี้ยมันง่ายตรงที่เราเราทำได้เลยนะคะ เราทำได้เลย ไม่ต้องมานั่งคำนวณแคลอรี่นะคะ ไม่ต้องมาแบบออกกำลังกาย เพราะเราไม่มีออกกำลังกายแบบเราเราไม่มีเวลาออกกำลังกายอยู่แล้ว คือเราทำงานนะคะ เราทำงานเราก็ทำแบบทำงานเยอะด้วยนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าเออแบบแค่กินนะคะ กินกินนอนนอนทำง่ายๆนี่แหละนะคะ แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่า อ่าเหมือนแบบให้เราทำเองอะค่ะ คือจะต้องมีคนพาเราทำ นะคะ จะต้องมีคนพาเราทำ เนี่ยเนี่ยคือเป็นจุดที่แบบประทับใจด้วยนะคะ แล้วในระหว่างที่เข้าโปรแกรม เราก็ได้เรียนรู้นะคะ ในเรียนรู้ เรียนรู้ในเรื่องของนอกจากการลดน้ำหนักนะคะ อย่างเช่นการเลือกโปรตีนอ้วน โปรตีนผอมอย่างเงี้ยเลือกยังไงนะคะ การดูแลนะคะอ่าอวัยวะเขาเรียกว่าภายในของผู้หญิงดูแลยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แม้กระทั่งในเรื่องของการถอนพิษจากการที่แบบกินหมูกระทะอย่างเงี้ย คือเราไม่สามารถที่จะห้ามอะไรได้ได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคือเราจะถอนพิษจากพวกนี้ยังไงนะคะ สารอาหารแต่ละตัวอย่างเงี้ยที่กินลงไปมันไปช่วยในเรื่องของอะไรนะคะเบาหวานความดันอะไรเงี้ยฉบับที่แบบเข้าใจง่ายๆแล้วเอาไปใช้ได้จริงนะคะไม่มีแบบวิชาการอะไรที่มันเวอร์วังคือ รู้เรื่องอะค่ะอ่าแล้วก็เน้นในเรื่องของการนำไปใช้มากกว่านะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักแหละ มันคือการดูแลทุกส่วนในร่างกายเลยนี่หว่ามันเป็นแบบนี้นะคะดังนั้น เราก็เลยรู้สึกแบบโหมันเจ๋งว่ะแม้กระทั่งการดื่มน้ำนะคะเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยดื่มน้ำยังไงให้ผอมอย่างเงี้ยอาจารย์มีชัยก็ยังสอนในโปรแกรมเลยนะคะมันก็เลยเป็นเป็นความรู้สึกโอ้โห สุดยอดสุดยอดนะคะแล้วก็ หลังจากที่เรานะคะทำตามในเรื่องของโปรแกรมศาสตร์ชะลอวัยนะคะกินกินนอนนอนไปอย่างเงี้ยปรากฏว่าผ่านไปสองเดือนค่ะผ่านไปสองเดือนนะคะเรารู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยเฮ้ยผิวหน้ามันดีขึ้น ผิวหน้าเราดีขึ้นนะเราใสขึ้นเรามีออร่าแล้วเรารู้สึกเฮ้ยมันแต่ก่อนตอนใช้ยายาหมอใช่ไหมคะในเรื่องของผิวหน้ารู้สึกหน้ามันจะดูแบบแก่ๆลงนะเพราะว่าหน้ามันมันเหี่ยวนะคะมันเหมือนมันขาดน้ำก็เลยแบบโหหน้ามันเริ่มตึงขึ้นนะคะในเรื่องของอาการไม่ว่าจะเป็นแบบ การอ่าเราเหนื่อยบ่อยๆแต่ก่อนเราเหนื่อยบ่อยๆเนาะพอแบบมาดูแลด้วยวิธีการเหล่านี้ในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราดีขึ้นกระปี้กระเป๋าขึ้นสดชื่นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแบบพุงก็เริ่มเล็กลงนะแขนขาเราเริ่มเรียวขึ้นนะคะแล้วแบบทุกทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายอะค่ะคือมันมันกระชับขึ้นมันเข้ารูปเข้าร่างมากขึ้นนะคะมันก็เลยเป็นแบบเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่กินกินนอนนอนแค่นั้นเองนะคะกินแค่นั้นนะคะเราก็เลยแบบโอ้โห สุดยอดเลยนะคะผ่านมาสองเดือนแบบสบายๆมากนะคะ แล้วทีนี้จากสิ่งที่มันเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ บวกกับผิวหน้าของเราตอนนั้นคือตอนนั้นน่ะถ้าถ้าเท้าความไปถึงตอนหลังๆนะคะคือคือตอนนั้นที่ใช้ยาหมอในเรื่องของการรักษาผิวหน้าเราหมดไปแสนเราหมดไปเป็นแสนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางบ้างการแบบทำเลเซอร์บ้างทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะเราก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากอยากให้มันสวยขึ้นกว่านี้อยากให้มันดูดีขึ้นกว่านี้คือไม่อยากใช้ใช้พวกเวชสำอางแล้วก็พวกเกี่ยวกับผิวหน้ายาหมอผิวหน้าและอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามกับอาจารย์มีชัยอาจารย์มีชัยก็เลยบอกว่าเอางี้ถามถามตรงๆนะอยากสวยในระยะสั้นหรืออยากสวยในระยะยาวก็เลยบอกอยากสวยในระยะยาวค่ะถ้างั้นนะ เข้าโปรแกรมอีกรอบแต่เป็นโปรแกรมในเรื่องของการดูแลผิวหน้าโดยเฉพาะนะคะมันก็เลยเป็นแบบโหอยากรู้อีกว่ามันคืออะไรนะคะอยากรู้อีกว่ามันคืออะไรแต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะมีจุดพีคของมันอยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะขอเล่าในโอกาสหน้าแล้วกันนะคะโอกาสนี้ก็จะเป็นเป็นในเรื่องของการเข้าโปรแกรมอะไรพวกเนี้ยว่าแบบมันง่ายขนาดไหนเราบางคนแบบซีเรียสอย่างเงี้ยแบบโหยเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็แบบมันไม่ใช่อะไรขนาดนั้นนะคะเป็นแบบ ง่ายๆสบายๆเป็นตัวของเรานะคะทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดมาให้มันเข้ากับเรามากที่สุดนะคะดังนั้นทำอะไรให้มันง่ายๆค่ะอาจารย์มีชัยบอกไว้ก็เจอกันในครั้งต่อไปนะคะว่าดูแลผิวหน้ายังไงให้มันแบบ ดูดีขึ้นแล้วหน้าเด็กจริงๆนะคะ ก็เจอกันในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันใน อี พี ที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ